เอ๊ดเทวดา จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไฟออกแบบนั้น
ระวังหัวมันมานี่ ครับครับเปิดแห้งแล้วนะครับเปิดแห้งแล้ว ระวังท่านมานี่ระวัง ฟังนะท่านเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขา ให้มันเข้าคอกัน
มันเข้าคอ
เขา เขาข้อว่างหาง
หยุด
สิวจิว
หยุดเดี๋ยวนี้
มันเข้าคอ
ระวังมันขยับเลย
เขาข้อละไป
ครับนี่คือสิ่งที่บนแน่นอน
ไม่หยังละแล่นหยังมา
ตาสองหน่วยจ้องมาอย่าไปยืนสวนกันนะครับอย่าไปยืนสวนกันท่าน ให้แนมไว้นะครับให้แนมไว้
มันเข้าคอนี่
ครับระวังนะครับ
เขาข้อละไป
ครับระบบการของใหม่เริ่มทำงานเลยครับ
ย่างมากครับ
ระวังนะครับนี่นี่นี่
ยังอ่ะ
วนวนวนคุยคุยออกคุณ
เออ
จ้องไว้ เอาคอ
เข้าคอแล้ว
เอาหัว
เปิดหัวละไปนั่น
หัว
เปิดหัว
ไฟใหม่เรียบร้อย
หัวเปิดแล้ว หัวเปิดแล้ว
หัวเรียบร้อย
เล่นอย่างอย่าเรียนหนีเด้อ
เออ
หนูบ่ได้ย่างแล้วหนูอยู่หนาหมูหนูร้านค้าหนูแลนถิ่มมาเลย
เอาเอา
โอ้ยอย่าหาเหตุเด้อ
หัวเปิดแล้ว
หัวไฟเปิด
ร้านค้าอยู่หนาหมูแลนมาก่อนหมูจ้า
โอ้ย ร้านถิ่ม
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
โอ้แล้วแล้วมัน โอ้
ขึ้นขึ้นเช็ดขึ้นเช็ดลองลองลูกแล้วเอาน้ำขึ้นมาลูกไป
เออ
น้ำมาถึงลงน้ำไหม
ไม่หยังละแล่นหยังมานี่
ตาสองหน่วยจ้องมาอย่าไปยืนสวนกันนะครับอย่าไปยืนสวนกันท่าน ให้แนมไว้นะครับให้แนมไว้
เข้าคอนี่
ครับระวังนะครับ
เขาข้อละไป
ครับระบบการของใหม่เริ่มทำงานนะครับ ระวังนะครับนี่นี่นี่ วนวนวนคุยคุยออกคุณ
เออ
จ้องไว้ เอาคอ
เข้าคอแล้ว
เอาหัว
เปิดหัวละไปนั่นเปิดหัว
ไฟใหม่เรียบร้อย
เปิดหัวเรียบร้อย
เรียนอย่างอย่าเรียนหนีเด้อ
หนูบ่ได้ย่างนะหนูอยู่หน้าหมู่แล้วร้านค้าหนูหนูแลนถิ่มมาเลย โอ้ยอย่าหาเหตุเด้อ
หัวไฟเปิดแล้ว
อยู่หน้าหมู่แลนมาก่อนหมู่จ้า
อ้าว